ที่ท่านประกาศธรรมสอนโลกได้อยู่สี่สิบห้าปี จึงปรินิพพาน แม้ปรินิพพานแล้วก็ยังคาดบันไดเอาไว้หรือสายทางเดินเป็นอรรถเป็นธรรมไว้ให้พวกเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตามเรียกว่าธรรมที่ประกาศไว้ ห้าพัน ปี ถึง ห้าพัน ปีแล้วก็ยุติไปเองด้วยอำนาจความหนาแน่นของกิเลสมันปิดมันบังเรื่องบาปเรื่องบุญ เรื่องนรกสวรรค์ไม่มีเลยมีแต่ความดีดความดิ้นความทะเยอทะยานเห็นกันนี่ เหมือน เสือเห็นปลาเห็นเห็นสัตว์นั่นแหละเห็นมีจะจะกัดกันจะฉีกกัน สัตว์ประเภทห้าร้อยปีผ่านไปแล้วเวลานี้เรายังเป็นสัตว์เป็นคนอยู่เป็นธรรมดาเวลาโมโหก็อยากฆ่าอยากแกล้งเขาขั้นเวลาใจดีแล้วก็หยุดไม่อยากฆ่าอยากแกล้งเขานี่ประเภทนี้ยังพอเป็นพอไป พระพุทธเจ้าทรงเล็งญาณเห็นอย่างนี้แล้วจึงแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกตลอดมา เวลานี้เราอยู่ในท่ามกลางแห่งโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ใดจะปฏิบัติตนแก้ไขตนก็ให้แก้ไขเสียเวลามีชีวิตอยู่นี้อย่าถึงกับขั้นที่ว่าตายแล้วค่อยนิมนต์พระมาตั้งสองแสนสามแสนองค์มากุศลธรรมาไม่เกิดประโยชน์อะไร ให้โปรดตัวเองเสียตั้งแต่บัดนี้กุศลาแปลว่าความฉลาดคนฉลาดต้องย่อมสร้างคุณงามความดีได้ นี่ละเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสัตว์โลกดังที่ได้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้แหละพระองค์ทรงเล็งญาณดีแล้วจึง สั่งสอนสัตว์โลกส่วนท้าวมหาพรหมที่มาราธนาก็เป็นปฐมเหตุเท่านั้นเอง เรื่องอะไรที่จะใหญ่โตละเอียดละออสุขุมคัมภีรภาพนี้ยกให้พระพุทธเจ้าทั้งหมดแม้แต่ท้าวมหาพรหมก็ยังเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าใครจะ มหาพรหมองค์ไหนที่จะเลิศเลอยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ไม่รู้ถึงกับท้าวมหาพรหมมาอาราธนาให้สอนจึงสอนตามคำของท้าวมหาพรหมอย่างนี้ไม่มี มีอยู่ในพระทัยของพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเป็นแต่เวลานั้นกำลังพิจารณาแยกแยะดูประเภทของสัตว์โลกจะควรแนะนำสั่งสอนได้ประการใดหรือไม่ เมื่อท้าวมหาพรหมเห็นอย่างนั้นแล้วก็กลัวพระพุทธเจ้าท่านจะปล่อยวางสัตว์โลกให้จมไปเสียไม่แนะนำสั่งสอนต่อไปจึงมาขออาราธนาท่านให้แนะนำสั่งสอนสัตว์โลกความเป็นจริงแล้วไม่มีใครเกินศาสดาที่มีพระเมตตาสงสารพร้อมด้วยปรีชาญาณ อย่างทราบในอุปนิสัยของสัตว์ จะดีจะชั่วประการใดไม่มีใครเกินศาสดาไปได้นี่แหละท่านจึงสอนพวกเราให้ประพฤติปฏิบัติตาม วันนี้